ดู
อะไรวะ
สาก
ซากเหรอ มาแล้วตัวแรก
สากจุดแต่อยู่ไหน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งครับที่มีโอกาสได้มาออกเรือ วันนี้มากับพี่แมวครับ หรือไตแมว ก็ยังคงเป็นการออกตามหาปลาอินทรีนะครับ ซึ่งก็ ยังไม่แน่ใจครับว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่า ไปกันแบบ สุ่มไปตามซั้งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้ก็มาตกแบบเห็นซั้งไหนก่อนก็แวะเข้าไปลองสัก 4-5 ไม้ครับ ถ้าเงียบก็มองหาซั้งต่อไปไปเรื่อยๆครับ ลมพัดออก
เร็วเลย ดู
อะไรวะ
สาก
ซากเหรอ มาแล้วตัวแรก
สากจุดแต่อยู่ไหน
<laughs>
เคสน่าจะเค้นได้ครับพี่บอย
เออ เราระวังระวังระวังสะบัดเหยื่อใส่
ตัวนี้แหละ
ในซั้งแรกนี่เจอปลาสากไปตัวเดียวครับ แล้วก็เงียบเลย ตอนนี้ก็เลยมุ่งหน้าสู่ซั้งต่อไปครับ หลังจากที่ลองจิกดูประมาณสัก2 ซั้ง 3 ซั้งมาแล้วครับ ยังคงเงียบ
อะไรพี่แมว
ตอนนี้ก็เลยต้องหาเหยื่อสดครับ เอามาลอยสายเผื่อไว้ก่อนครับ
ไปแล้วไปแล้ว โต้โต้
มาแล้วครับโต้สายลอย
<laughs>
สายลอยคอยไม่นาน
จริงนะที่จริงนี่ผมต้องเตรียมเบ็ดรอไว้นะ
พี่บอลไม่ใช่ตัวเดียวผมว่ามันตามกันเลย
เออ ใช่ เดี๋ยว ถ่ายก่อน
นะเขาสับ
เออระวังซัน เฮ้ยอัดน้อยอัดน้อย อัดน้อยอัดน้อยเฮ้ยเข้าไปแล้ว ไม่ใช่ตัวเดียว
โอ้โหตามมาแถวด้วย
เออ
แต่แย่แล้วเข้าสัก พี่ออยดึงเชือกหัวไป
สายสวยด้วย
พี่ออยดึงให้หัวมาตรงนี้นี่ โอ้ยพันคูณแล้วโอ้ยเรียบร้อย
ครับ
ขาด พันคนครับ
เฮ้ย พันโคนสังขาดไปแล้วหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่ ปลา น่าจะฝูงใหญ่อยู่ ตอนนี้เปลี่ยนแผนนะจากอินทรีมาเป็นไอโต้ก่อน ฝูงไอโต้ขึ้นก็เอาไอโต้ก่อน
ใหญ่ด้วย
<laughs>
หน้าวนด้วย
ตายบอกว่า
อยู่พอแล้ว อยู่ตรงเนี้ย ไม่อยู่ ไม่อยู่ อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ไม่ให้หลุดแล้ว มันมาเสียเวลาตรงไอ้ตอนเอาไอ้นี่ออกนี่แหละถุง
รอให้แม่พามาใกล้ๆก่อน อยู่ไหม เรียบร้อย เรียบร้อยพี่แมวเตรียมเหยื่อต่อไปไว้ โอ้สวยๆด้วย <laughs>
ไม่ยอมวะ
หายแล้วมันพาพันกับไอ้นี่ จับพี่แมวจับเอ้ย ชิบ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 โอ้
ขาดแล้ว
ปล่อยให้มันวิ่งไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเข้าซัง
โอ้โห
ขาดพอดี สำเร็จแล้วหนึ่ง
โอ้ย จะลอยเชือกแล้วหน่อย
มาอีกหนึ่งไอ้โต้หาเหยื่อกันไม่ทันเลยตอนนี้
ไม่ให้เข้าหรอกเนี้ย เลยตัวเล็กอยู่ตัวใหญ่เข้าไปแล้ว
โอ้
ไม่เข้าไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเข้ามาเลย <laughs> เสียวแบบ ตัวที่สาม มาดิ้นในนี้เอา
เลือดเต็มหมด
มาตัวเดียว
เอาถุงลูกพี่โอ้ย
ไปถุง
นี่เปลืองถุงตาย จะลอยไอ้ ใคร เออเอาไปตัวนี้
โดดดีมาก
ไม่เข้าแล้ว ไม่ไปไหนเลย
สายสวยด้วย
ไอ้มันหมดแรงอย่างนี้แล้ว อันนั้นพี่บอยสามเลย
ไม่อาจจะเอาขึ้นยัง
อะไรนะ ตัวย่อย
เอาห่างๆหน่อยเดี๋ยว
เอาเลยพี่บอย
ปล่อยมันลากไปก่อน
เข้าถัง
ขาด
ฮะ
วัดขาดไปเลย เฮ้ย มาละมาละเหยื่อมาละ
ได้เยอะ พี่บอยลงไง
ยังเอาก่อนเลยเอาก่อน
ยังไม่ได้มัดเหรอ โอ้หลายตัวเลย ที่ว่า เดี๋ยวจะไปติดตะข่าย <laughs> ชวนมา
อ๋อ โอ้ย <laughs> เอาปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่ต้องผูกถุงเอ้ยไม่ต้องผูกถุงอะไรพี่แมวตัวหย่อนตรงนี้นี่มัน มาถึงที่แล้ว โอ้ย มือ
เฮ้ย อยากให้ล้างนะ ลื่นด้วย เอ้ย
เอาอะไรขึ้นมา
ขึ้นมา
ขอดูหน้าหน่อยไม่เห็นหน้ามา3 ชั่วโมงแล้ว
<laughs>
แหมหมุนพลิ้วขึ้นมาเลย
กี่เถียงแป๊บนึงนี่ไม่เถียงแล้ว อีไรกอ <laughs> เริ่มเลย
<laughs> โอ้ตัวใหญ่ด้วย
อะไรฝากไหนโย
นี่ไรก็
เป็นยัง
กำลัง ใช้ได้อยู่
มีอันตะขอบอกนะ เดี๋ยวโดน
เฮ้ย ไม่หลุดดิ เห็นหน้าหน่อย
ได้ยินเสียงปี๊ดเสีย
เนี่ย
โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่พอไอ้สำลีใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ไหน
แมว โดนแล้วโดนแล้ว น้ำหนักใช้ได้ อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ ตี ป๊อกก็เอา ตีป๊อกไง มาแล้ว
มาแล้
สิ่งที่ต้องการ
ว
เฮ้ยหามาทั้งวัน
หมดกระสุนได้แล้วเว้ย
<laughs>
ที่มันไล่มันก็ไล่อย่างเงี้ยเลยพี่บอย
เออ อินทรีหนึ่งหน่วย ถึงจะอินทรีป๊อกก็นับ <laughs> เล็กใหญ่นับหนึ่งครับ
หลังจากนั้นก็ย้ายไปเรื่อยๆครับตามหาไซส์ trophy แต่ก็ไม่เจอเลยครับจน เย็น ก็เลยกลับดีกว่าเอาไว้โอกาสหน้าครับค่อยพาน้ามาหาใหม่ วันนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าได้เจอตัวและปลาอินทรี หวังว่าครั้งหน้าครับคงจะได้เจอไซส์สวยๆกว่านี้สักหน่อย สำหรับวันนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้วครับเย็นแล้ว ยังไงก็ฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ